ก็สิบ สิบกว่าปีแล้วบางทีก็เด็กสมัยนี้ก็อาจจะแบบเด็กที่เพิ่งโตมาวัยรุ่นที่เพิ่งโตมาก็อาจจะแบบยังไม่ทันได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณเพลงที่แบบว่าเออมันพาคนพาคนย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นผู้กุมความลับอีกคนหนึ่งป่ะพี่
ไม่ได้กุมความลับเลยจริงๆสาบานไม่ได้กุมความลับ
แต่พอมันได้ออกมาพูดอะไรที่คนรู้เนี่ยมันมันโล่งอะไรอย่างเงี้ยพี่บอก
ฉันไม่ได้กุมความลับอะไรเลย
พี่ชมรู้ตอนไหน พี่ชมรู้ตอนไหน
เอาจริงๆไม่ได้ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยจริงๆไม่ได้คุย
และที่พี่เห็นแซวกันในรายการว่าบอกแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็แซวตามสคริปต์จริงๆ ก็ก็คือแซวแค่ในนั้นแต่แต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยก็ไม่เคยแซวเพราะเราก็รู้สึกว่า ไม่ ถ้าคุยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาคุยเองอะไรเงี้ยเราไม่ได้ชอบทำให้ใครแบบลำบากใจ ใช่ก็ยินดีค่ะก็ ก็อยากให้แม่มีความสุขอืมอยากให้แม่มีความสุขเพราะว่าก็ แกก็เป็นเป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เราก็เข้าใจเพราะว่า เนาะเป็นเออมันหัวอกแม่หัวอกอะไรอย่างเงี้ยเออก็เห็นแกมีความสุขเห็นแกแบบว่า energy ดีก็
ปกติก็ไม่ค่อยเห็นแบบพี่ชมแบบรับแบบพวกอาหารเสริมอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหม
ก็จริงๆแต่ว่านี่ก็อยู่มาสามปีแล้วนะคะค่ะแต่ก็ก็เมื่อกี้ก็อย่างที่พูดบนเวทีค่ะเพราะจริงๆเรื่องของคอลลาเจนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนทุกคนรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ มันไม่ต้อง ไม่ต้องอธิบายมากอะทุกคนค่อนข้างจะรู้อยู่แล้วว่าทานแล้วมันได้ได้ benefit อะไรอะไรเงี้ยไม่ใช่เรียกว่าอะไรอะมันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นตัวใหม่ที่แบบว่าเออต้องแบบอธิบายกันมากอะไรเงี้ยแล้วก็โดยส่วนตัวก็เป็นคนเชื่อในเรื่องประโยชน์ของคอลลาเจนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็วิจงวิจัยยืนยันก็เยอะว่าแบบ ทานเทียบกับไม่ทานมันมันมันเห็นผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วพอทางแบรนด์เขา approach มาแล้วก็ได้คุยกับน้องแล้วเห็นความตั้งใจเห็นว่า เออแบบ <coughs> quality ในมาตรฐานการผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอะลองดูเปิดใจค่ะ
มาสามปีเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะให้พี่ชมฝากหน่อยครับกับคนที่เขาสนใจ
ค่ะก็ นะก็ใครที่สนใจแล้วก็อยากจะดูแลตัวเองนะคะทั้งในในแบบมวลรวมเลยทั้งเรื่องของผิวพรรณด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ากำลังมองหา คอลลาเจนดีๆนะคะก็เปิดใจให้สักคณะได้ค่ะ
ชมครับเมื่อวานเหตุเกิดเมื่อวานเลย
จ๋า
พวงมาลัยพ่อเอาบัตร
อ๋อ
ลงมาอะไร
อ๋อ ค่ะค่ะ
ยังไงซี
ก็ไม่ยังไง <laughs> ก็คือ ไม่ปกติที่บ้านอะทุกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าป้าเจี๊ยบเขาจะเป็นคนจัดการอยู่แล้ว ทั้งแบบวันเกิดพ่อวันเกิดเรา วันแม่วันอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยวันเกิดผู้ใหญ่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเป็นคนแบบจัดการโทรจองดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้ไม่รู้ยังไงแบบมาลัยแพง
ก็เราต้องไปวนหน่อย
<laughs> ก็เลยไม่แต่ว่ามันก็แบบเหมือนเราก็ คือเหมือน มันเราก็ใช้กันเยอะอยู่แล้วไงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสวนวนเอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออสุดท้ายก็ไปจบที่หิ้งพระอยู่ดีค่ะอืม
แต่ป้าเจี๊ยบก็ช็อต feel ว่าปีนี้มันแพงนะพ่อ
ปีนี้เออมันแพงอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบ เวียนกันเพราะปกติแบบแก๊งแบบบางทีเด็กๆในบ้านน้องๆที่ทำงานในบ้านอะไรเงี้ยแกก็จะมีพวงเล็กๆให้ให้อะไรเงี้ยให้พ่ออะไรเงี้ยแต่แบบ ปีนี้ไม่มี
แล้วปีนี้มันแพงจริงใช่ไหมพี่ชม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันหรือว่า <laughs> ใช่ว่าแกจัดการเออแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วก็ก็วนเอาก็ได้เราก็แบบว่า
ให้ป้าเจี๊ยบจัดการ
sustain เนาะอืม
เออ แต่อันนี้มันก็เหมือนเป็นการปลูกฝังน้องๆใช่ไหมฮะว่าแบบว่าเออ่
ใช ใช่ก็เขาก็ทำกันตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยค่ะเออ
อย่างตัวเล็กสุดเป็นไงบ้างพี่ชมอันนี้ก็ปีปีแรกไหมปีแรกของปีปี
ปีที่สองแล้วค่ะแต่ว่าปีแรกก็ยังจำไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาก็จะแบบเหมือนเขาก็ได้ทำหลายทีแล้วไง
อืม
เออวันเกิดแม่วันแม่วันเกิดพ่อก็ก็ไหว้อะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
ก็จะได้เห็นกันทุกสักเทศเทศกาล
ใช่ ใช
แต่มันก็เป็นแบบตอนนี้คำที่พี่ชมเคยพูดในละครมันก็กลับมาอีก
่ อ๋อค่ะ <laughs>
เออ พ่อของฟ้า ฟ้า
อ่า
จะได้เป็นแอร์ฟ้าอารยะ
ถ้าฟ้าจะได้เป็นแอร์เอ้ยถ้าฟ้าจะเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์
เออ
เออ
พี่ชมรู้สึกยังไงบ้างมันกลับมาอีกแล้วประโยคฮิตที่เราเคยเล่นไว้
ก็เออก็แปลกก็แปลกดีค่ะเพราะว่าละครเรื่องนี้คือ ปีห้าสี่
อืม
ค่ะก็สิบ
สิบ
สิบกว่าปีแล้วบางทีก็เด็กสมัยนี้ก็อาจจะแบบเด็กที่เพิ่งโตมาวัยรุ่นที่เพิ่งโตมาก็อาจจะแบบยังไม่ทันได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณเพลงที่แบบว่าเออมันพาคนพาคนย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ชมได้มีโอกาสได้ฟังไหมใช่ไหม
มีโอกาสค่ะเพราะว่าจริงๆตั้งแต่วันแรกก็มีคนส่งให้ฟังละ
เออเซอร์ไพรส์ไหมฮะที่แบบเขาก็เอาเรื่องราวในละครที่เราเคยเล่นมาแบบ
ค่ะอืม จริงๆก็พอจะทราบข่าวแหละจากแวดวงอะไรเงี้ยค่ะว่าว่าว่าน้องๆเขาจะแบบเออเอามาทำอะไรเงี้ยก็พอจะทราบข่าวค่ะ
พี่ชมขอถามถึงพัฒนาการของน้องเกลหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ไวมากค่ะไวมากๆค่ะ
เห็นน้องชอบเต้นชอบอะไร
ชอบทุกอย่างคือคิดว่าเพราะว่าเขาอยู่กับอยู่กับพี่ก็จริงๆก็มีคนบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละว่า
ชอบหมอลำ
เอ่อน้องคนเล็กเวลาเลี้ยงกับเวลาเลี้ยงกับพี่โตอะไรเงี้ยเขาจะอยากทำทุกอย่างเหมือนพี่มันเหมือนแบบว่ามันจะมีแรงกระตุ้นให้เขาแบบพัฒนาแบบว่าได้เร็วขึ้นเลยเงี้ยก็จริงก็ไม่คิดว่าจะแบบจะเร็วขนาดนี้เพราะว่านี่คือประโยคง่ายๆก็ก็พูดแล้วแบบสี่ห้าพยางค์มาแบบรัวมาเป็นชุดแล้วอะไรเงี้ยเออก็
มีมีคำไหนที่เซอร์ไพรส์ไหมพี่ชมว่าแบบ
เออ
ไม่จะมาจากไหนไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่หรอกก็เป็นคำแบบคำคำในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพียงแต่ว่าบางทีเขาอาจจะออกเสียงได้ยังไม่ได้แบบเป๊ะชัดอะไรเงี้ยแต่สื่อสารกันได้แล้วอะคือเขาเข้าใจเราทุกอย่างเขาแค่แบบว่าออกเสียง ออกเสียงไม่ได้อะไรเงี้ยอืม
แต่พี่ๆก็ดูแบบโอ้น้อง spoil น้องอยู่นะ
ก็โอสลับกับตีกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เวลาบางทีก็เวลาน้องทำอะไรน่ารักก็แบบว่าเอ้ยน้องน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเวลาแบบเขาจะเล่นกันภาษาเด็กโตอะไรเงี้ยแล้วแบบบางทีน้องแบบอยากไปเล่นด้วยพี่ก็จะแบบ ไม่เอาอ่ะอยากเล่นกันแบบ boy ๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วระหว่างสายฟ้ากับพายุใครดูห่วงน้องมากกว่าพี่ชม
คนละแบบคนละแบบเออเออคือพายุเนี่ย nature เขาเขาจะเป็นคนชอบเล่นคนเดียว ชอบเล่นอะไรที่แบบว่าอยู่แบบมีสมาธิอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีพอน้องไปไปกวนไปเล่นแบบไปอะไรเงี้ยก็ ก็อาจจะมีแบบจีจะมีแบบอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเวลาอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆชอบ present น้อง อ่าเวลาแบบว่ามีคนมาอะไรน้องแบบชอบชอบ present อ๋อน้องน้องยุเองแบบอะไรเงี้ยก็ present อย่างนั้นอย่างงี้ห้าหกเจ็ดแปดอย่างเงี้ย แต่พี่สายเขาก็ ถ้าอยู่บ้านเขาก็จะมีมุมเขาจะบางทีเขาก็มุ้งมิ้งกันสองคนกับน้องอะไรเงี้ยเออเวลาเล่นเคมีเขาจะแบบ
โตเล่นโต
ด้วยกัน
ถามถึงเรื่องเพื่อนสนิท พี่แอฟ พี่แอฟ
อ๋อจ้า
ตอนนี้เขา in love แล้วเป็นไงบ้างอันนี้เป็นผู้กุมความลับอีกคนหนึ่งป่ะพี่
ไม่ได้กุมความลับเลยจริงๆสาบานไม่ได้กุมความลับ
มาก่อนเลยใช่ไหม
แต่พอมันได้ออกมาพูดอะไรทุกคนรู้เนี่ยมันมันโล่งอะไรอย่างเงี้ยพี่บอก
ฉันไม่ได้กุมความลับอะไร
พี่ชมรู้ตอนไหน
เออเราเรารู้
เลย
พี่ชมรู้ตอนไหน
ตอนไหน รู้
เอาจริงๆไม่ได้ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยจริงๆไม่ได้คุย
เออ และที่ที่เห็นแซวกันในรายการว่าบอกแม่เด็กเนี่ย
ก็แซวตามสคริปต์จริงๆ
เออ
ก็คือไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เออเพราะฉะนั้นชมพูดว่าชมรู้หรือว่าไม่รู้อะไรไม่ได้เพราะว่าไม่ได้
เออ
ไม่ได้คุยกับแม่เรื่องเรื่องนี้เออแต่ว่าคือแซวก็คือแซวตามสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือแซวแค่ในนั้นแต่แต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยก็ไม่เคยแซวเพราะเราก็รู้สึกว่า ไม่ ถ้าคุยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาคุยเองอะไรเงี้ยเราไม่ได้ชอบทำให้ใครแบบลำบากใจ เออไม่ได้ไม่ได้ชอบทำให้ใครลำบากเออ
แต่เขาก็ไม่ได้มีมาคุยมาปรึกษา
ก็ไม่ก็ไม่ได้มีนะไม่ไม่ได้มีอะไร
แต่พอเห็น
ก็แซวว่าเขา happy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ดู happy จริงๆ
เออ
เออเขา happy เขาดู happy จริงๆ
ดูสดใส
ใช่ energy ดี เออ
ก็
ค่ะ
เหมือน congrats เขาไปแล้วใช่ไหมพี่
ก็ไม่ได้ congrats ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยจริงๆคือไม่ได้แบบ
congrats ไหม
ไม่ได้ถามเรื่องนี้ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยแต่อาจจะเป็นเพราะว่าโอกาสที่แบบจะนั่งคุยกันเงียบๆเอาจริงๆอะคือมันไม่ได้มันไม่ได้มี เออเวลาเราอยู่ในรายการบางทีอยู่ในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยมันก็แบบอยู่กันแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยชมก็เข้าใจแหละว่าบางทีเหมือนแบบ จังหวะจะไปแบบยังไงวะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยเออ
แต่ไม่เคยเห็นแบบมาเฝ้ามาอะไร
อ๋อไม่เคยค่ะไม่เคย
แต่ช่วงนี้เขาตัวติดกันนะ
ไม่เคยจริงๆ อะไรนะคะ
ช่วงนี้เขาตัวติดกันอยู่
เออเขาเหมือนพี่แอฟพาไปแนะนำ
ไปทำได้
กลุ่มเพื่อนๆก็รอรอเขาพามาแนะนำ
อ๋อค่ะ
เออมาแนะ
เขาพามาแนะนำหรือยัง
มาแนะนำหรือยัง
ยัง ยัง
มาที่สาธารณะ
ไม่มียังไม่เคยเห็นจริงๆ ไม่เคยเห็นจริงๆ
เออก็ยินดีกับเขาแหละเนาะ
ใช่ก็ยินดีค่ะ ก็ ก็อยากให้แม่มีความสุข อืมอยากให้แม่มีความสุข เพราะว่าก็ แกก็เป็นเป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เราก็เข้าใจ เพราะว่า เนาะเป็นเออ มันหัวอกแม่หัวอกอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เห็นแกมีความสุขเห็นแกแบบว่า energy ดีก็ อืม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ